สวัสดีครับผม Opor Shanakan นะครับในวันนี้ครับผมมีหลักคิดดีๆอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับพร้อมที่จะฟังผมแล้วหรือยังครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับช่วยพิมพ์มาบอกด้วยว่าพร้อมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่ะโอเคพร้อมแล้วนะ เห็นสิ่งนี้ไหมครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าถ้าผมเอาคิทแคทนี้ให้กับคุณ แล้วคุณไม่รับ ของสิ่งนี้เป็นของใคร ของสิ่งนี้เป็นของใคร เป็นของผมฟังดีๆนะฟังดีๆนะถ้าผมเอาคิทแคทให้กับคุณแล้วคุณไม่รับ ของสิ่งนี้เป็นของใคร ให้คุณแล้วคุณไม่รับ มันก็เป็นของผม โอเคปะ iPad ถ้าผมเอา iPad นี้ให้กับคุณ แล้วคุณไม่รับ iPad นี้เป็นของใคร ตกเป็นของผม ปลดแป๊บนึงนาฬิกา นี้ถ้าผมเอานาฬิกานี้ให้กับคุณ แล้วคุณไม่รับ นาฬิกานี้เป็นของใคร เป็นของผม ใช่ไหมครับ ถ้าผมด่าคุณ แล้วคุณไม่รับ คำด่านั้นตกเป็นของใคร เป็นของผม โอเคปะ เห็นภาพไหมครับ ถ้าผมชื่นชมคุณแล้วคุณรับคำชื่นชมนั้นเป็นของใคร ตกเป็นของใคร ตกเป็นของคุณ เก็ตไหมครับ เขาถึงบอกให้เรา ระวังความคิดระวังคำพูดให้ดีๆ โอเคไหม สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ สิ่งที่ผมกำลังสอนไปเมื่อกี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นกฎจักรวาลข้อหนึ่งเนาะคือกฎแห่งการสะท้อน นะครับกฎของการสะท้อนเนี่ยมาทำงานตลอดเวลา มันทำงานยังไงบ้างก็คือเมื่อสักครู่นะครับก็คือสมมุติผมส่งสิ่งนี้ให้กับคุณผมส่งอะไรไปให้กับคุณคุณไม่รับมันสะท้อนกลับหาผมทันที เก็ตเปล่าผมด่าใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่รับสิ่งนั้นสะท้อนกลับมาหาผมทันที แต่คนทั่วๆไปนะครับระดับจิตของคนทั่วไปเป็นยังไง คือจิตอ่อน เขาด่าไปปุ๊บเราร้อนตัวเรารับ ก็คือเข้าคุณทันที เก็ตไหม เพราะฉะนั้นนะครับเขาถึงบอกว่าถ้าเกิดเราไปพูดไม่ดีใส่คนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วคนที่มีจิตที่แกร่งกว่าจิตที่สูงกว่าคนที่ปฏิบัติฝึกจิตมาอย่างดีไปด่าเขาและคนพวกนั้นนะครับคนที่ฝึกจิตมาอย่างดีเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะรับอะไรหรือไม่รับอะไร และถ้าเกิดเขาไม่รับเมื่อไหร่ สะท้อนกลับทันที เข้าใจเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นระวังจงระวังความคิดระวังคำพูดของเราให้ดีๆพึงปกติเราคุยกับเพื่อนเราอย่างนี้ใช่ป่ะระดับพลังงานสมมุตินะใกล้เคียงกันเราด่าเขา หรือเราคิดไม่ดีใส่เขานะครับแล้วถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่รับเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาไม่รับป้างสะท้อนกลับทันที แต่อาจจะไม่ได้สะท้อนแรงเพราะว่าเพื่อนเราอาจจะระดับพลังงานพอๆกันแต่ถ้าเกิดเราไปพูดกับคนที่พลังสูงกว่าระดับพลังสูงกว่า เราไปด่าเขาปั้งแล้วเขาไม่รับ สะท้อนปุ๊บ <laughs> แรงมาก เกิดทันทีนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นผลแห่งกรรมก็ได้เป็นกฎแห่งกรรมก็ได้กฎแห่งกรรมทำงานเสมอ ก็กรรมคือยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับกรรมไม่ใช่แค่การกระทำทางกายภาพอย่างเดียวมีการกระทำทางความคิดทางการกระทำทางคำพูด นะครับถ้าเกิดคุณพูดอะไรออกไปไม่ดีสะท้อนกลับหาคุณนี่คือกฎแห่งกรรม โอเคไหมครับสิ่งที่ผมกำลังจะสอนนี่มันลึกซึ้งมากขอให้คุณสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ผมสอนเนาะแล้วก็เอาหลักของผมไปใช้นะครับจงพึงระวังความคิดและคำพูดให้ดีๆโอเคไหมถ้าเกิดคุณพูดดีออกไป เขาถึงสอนไงว่าทำไมให้คิดดีทำดีแล้วก็พูดดี เขาถึงสอนให้เราแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดดีออกไป ต่อให้คนนั้นไม่รับสะท้อนเข้าเราก็เป็นคำที่ดีด้วย พูดออกไปเนี่ยยังไงมันเข้าเราอยู่แล้วเราพูดสิ่งที่ดีออกไปให้กับคนอื่นได้ฟังเขาก็จะชื่นชมเรากลับว่าอ๋อคนคนนี้มันพูดจาไพเราะดีเนาะ พูดจาดีเนาะ เห็นไหมครับมันก็เข้าเราอยู่แล้วและคนฟังเขาก็รับคำดีๆของเราไปถ้าเกิดเขารับมันก็ดีด้วยมันก็เป็นบวกทั้งสองอย่างแต่ถ้าเกิดเราด่าใครไปเราพูดออกไปเราได้ยินทั้งที่หูเราอยู่แล้วเราก็รับมาโดยปริยายก็เข้าตัวเราเองก่อนแล้วอีกคนนึงถ้าอีกคนนึงรับก็เข้าตัวเขาเป็นลบทั้งคู่แต่ถ้าเกิดอีกคนนึงไม่รับสะท้อนกลับหาเราเรียกว่าลบคูณ2เก็ตไหมครับเพราะฉะนั้นพึงระวังความคิดพึงระวังคำพูดของเราให้ดีนะครับยึดหลักนี้เนาะคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆสิริมงคลต่างๆจะเกิดขึ้นกับเราเองโอเคไหมครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจริญเจริญขึ้นไปนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย